สวัสดีครับ ผมนักศึกษาไอทีสวนสุนันทานะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนการออกแบบป้ายชื่อนะครับ เป็นป้ายชื่อของสาขาผมละกัน สาขาไอทีนะครับ ซึ่งจะนำไปใช้ในการรับน้องนะครับ ก็ได้หรือจะนำไปใช้ในงานอะไรก็ได้ต่างๆนะครับ หรือจะทำค่ายอะไรพวกนี้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องเตรียมไฟล์นะครับ เป็นไฟล์โลโก้นะครับ ซึ่งผมได้ทำไว้ในตอนที่แล้วนะครับ เราก็จะเป็นไฟล์รูปภาพที่ใช้ร่วมกับงานนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกข้อความสักสองคำสองสามข้อความนะครับ ขั้นแรกเลยเราไปที่ไฟล์นะครับ กด new นะครับ ตรงชื่อ name ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น photo name นะครับนะครับ ตรง preset ตัวนี้ผมจะใช้เป็น photo นะครับ ไซส์ก็จะเป็น สี่คูณหก นะครับ ซึ่งจะตั้งมาแล้วนะครับ ความกว้างและความสูงเป็น สี่คูณหก นะครับ Resolution ก็ใช้เป็น สามร้อย ดี พี ไอ นะครับ Color Mode ก็จะเป็น อาร์ จี บี Color แปด บิตเหมือนเดิมครับ Background Content ก็จะเป็น White นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ขั้นแรกเลยผมจะไปที่ Language Tool นะครับ แล้วเราก็สร้างมาเลยครับ กดลากมาเลยครับ แบบนี้นะครับ ผมทำการเปลี่ยนสีที่ Fill นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมก็สร้างอีกอันหนึ่งนะครับ เลือกที่ Language Tool เหมือนกัน แต่จะสร้างข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับ สร้างให้เลยออกมาเลยครับ เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ ขั้นต่อมา ผมจะทำการสร้างอีกเหมือนเดิมครับ จะสร้างตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเว้นที่ตรงกลางไว้ให้เขียนชื่อนะครับ ผมไปที่ Move ครับ ขยับหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็จะไปที่นี่เหมือนเดิมครับ แล้วผมจะกด Layer ของ Background ตัวนี้นะครับ แล้วก็สร้างนะครับ แบบนี้นะครับ ไว้ข้างใน ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีขาว ผมจะนำมาไว้ข้างบนเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ขยับนะครับ ให้ตรง เรากดที่ layer ของ Round Language สองกับสามนะครับ พร้อมกันแล้วกด Ctrl T นะครับ ผมจะย่อขึ้นไปหน่อยนะครับ ย่อลงมาดีกว่า ปึ๊บ ขยายนะครับ แบบนี้นะครับ เรากด Enter เลยนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาผมจะนำโลโก้มาใส่นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้คำสั่งของ Magnetic Lasso นะครับ ซึ่งเป็นแม่เหล็กนะครับ เพื่อดูด เพราะว่าพื้นหลังกับตัวนี้สีค่อนข้างที่จะดูดกันนะครับ เลยต้องใช้คำสั่งนี้นะครับ แล้วเราก็กด ต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับ พอ พอมีส่วนผิดพลาดเรากด back นะครับ ที่คีย์บอร์ดของเรา backspace นะครับ เพื่อทำการย้อนกลับได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มีผิดพลาด แบบนี้นะครับ เรากดที่ move นะครับ แล้วเราก็ลากไปที่ photo name ของเรานะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ กด Ctrl T หนึ่งทีนะครับ เพื่อทำการย่อนะครับ ผมก็จะนำมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วกด Enter แล้วผมก็จะใส่ข้อความนะครับ ไปที่ Type ทู นะครับ ผมจะกดขยายตัวนี้ให้เป็นสัก สี่สิบแปด นะครับ เราไป Copy ข้อความมาเลยครับ Freshy นะครับ แล้วเราผมก็วางนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนฟอนต์ก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับ หรือตามความชอบส่วนบุคคลนะครับ นี่นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะชอบฟอนต์แบบไหนนะครับ ผมจะทำการย่อสักนิดนึงแบบนี้นะฮะ แล้วกด move หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ขยับนะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนสีนะครับ ทีละตัวนะครับ แล้วกดป้ายทีละตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ เลือกสีที่โฟกัสนะครับ แบบนี้นะครับ หรือจะสลับสีก็ได้นะครับ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ เราเปลี่ยนทีละตัวครับ แล้วแต่ครับให้สีไม่เหมือนกัน จะได้ ดึงความสดใสกลับมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ ดึงความโดดเด่น นี้นะครับ อ่า ต่อมาผมจะใส่เงาให้ตัวเฟชชี่ตัวนี้นะครับ กดดับเบิลคลิกนะครับ ที่ Layer Fleshy นะครับ ไปที่ Drop Shadow นะครับ เพื่อทำการสร้างเงานะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วผมก็จะใส่ stroke ให้นะครับ ตัวนี้ผมจะเลือก Color ตัวนี้ผมจะเลือกสีขาวนะครับ ไม่ใส่ดีกว่าครับ ทำแบบนี้ดีกว่า กดโอเคนะครับ ต่อมาผมจะใส่ สีนะครับ ใส่ตัว I นะครับ ผมต้องทำการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ผมเปลี่ยนตัว I ตัวนี้เป็น I ตัวใหญ่นะครับ บางทีฟอนต์มันบังคับให้ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ นี่ผมนำมาวางตรงนี้นะครับ กด Ctrl T เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนสีนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเลือกเป็นสีดำ เราไปที่ Type ทู เหมือนเดิมครับ ใส่ตัว T นะเป็น T ใหญ่ แล้วเรานำมาวาง นะครับ ให้ซ้อนๆกันนะครับ จะได้ดู art art นิดนึงนะครับ เราก็ใส่ ชั้นอย่างนี้นะครับ นี่ผมจะใช้ตัวเล็ก ลงมานะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ แบบนี้นะครับ เรากด ทั้งสี่ตัวนี้นะครับ เรากดชิปค้างไว้เราก็เลือก layer ทั้งหมดนี้นะครับ ของตัวอักษร เราก็ขยับพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนสีทีละตัวนะครับ ผมจะเปลี่ยนสีตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วกดนี่นะครับ ส่วนตัว information ตัวนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็น สีเขียวแล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ กดดับเบิลคลิกหนึ่งทีครับ ที่ layer information นะครับ เราใส่ stroke สีดำให้นะครับ เราปรับเป็นสักห้านะครับไซส์ สีดำ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดดับเบิลคลิก เราไปที่ stroke นะครับ แล้วก็ปรับตัวไซส์นี้เป็นห้านะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ต่อมาผมจะใส่ตัวอักษรข้างล่างนะครับนี้ เราไป Copy มาเลยครับ จากตัวอักษรที่เราได้เตรียมไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เรามาเลือกฟอนต์ธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับ ก็นำมาวางไว้นะครับ ข้างล่าง เราทำการย่อไซส์สักนิดหนึ่ง นะฮะ เราก็เลือกเป็นสีดำ นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็จะใส่ เอฟเฟกต์ให้นะครับ เป็น stroke จะจะเป็นสีขาวนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกดโอเค ต่อมาเรามาจัดการกับรูปตัวนี้นะครับ ซึ่งเราซึ่งรูปตัวนี้เราจะใช้ Magic Wand Tool ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีขาวเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงพื้นที่ที่ไม่ได้เลือกนะครับ แล้วกด ดับเบิลคลิกที่ layer ครับหนึ่งทีแล้วกดโอเคนะครับ เพื่อเป็นการปลดล็อกนะครับ แล้วกด delete ได้เลยครับ แล้วกด Ctrl D นะครับ เพื่อเป็นการยกเลิกนะครับ ตัวนี้ผมจะเอาไปทีละตัวนะครับ ยกตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ลากไปเลยครับ วางปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะมาเอาตัวนี้ไว้นะครับ ตัวการ์ตูนผู้ชายนะครับ ลากไปเลยครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมจะใส่เงาให้สองตัวนี้นะครับ เรากด Ctrl นะครับค้างไว้ แล้วกดที่ layer สามกับ layer สองนะครับ กด Ctrl E พร้อมกันเพื่อเป็นการรวม layer เพื่อประสานสอง layer layer นี้เข้าด้วยกันนะครับ เรากด ดับเบิลคลิกนะครับ ผมจะใส่เงานะครับ ให้สองตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ต่อมาผมจะใส่เงาให้ตัว layer ของโลโก้นะครับ เราไปคลิกที่ layer ของโลโก้นะครับ ใส่เงาให้ดูมีเอกลักษณ์หน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ไซส์ตัวนี้ก็จะให้มันดูเข้มๆหน่อย ให้เงามันฟุ้งนะครับ เรากดโอเคนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ไฟล์นะครับ กด Save As นะครับ แล้วเราก็เซฟลงไปเลยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ การออกแบบป้ายชื่อง่ายๆนะครับ ดูมีดีไซน์นะครับ ก็ลองหัดเอาไปออกแบบกันดูนะครับ เป็นการออกแบบง่ายๆนะฮะ แล้ววันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ